ดวงชะตาราศีตุลประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีตุลจะพบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ มากมายเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เกื้อหนุน ด้านการเงินและความมั่งคั่งส่งผลให้เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จและความก้าวหน้าในหลายด้านของชีวิต ด้านการงานและอาชีพ การงานในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบปฏิภาณของคุณจะโดดเด่น เป็นพิเศษ ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจและหาพันธมิตรใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานที่ผ่านมารายได้พิเศษ อาจเข้ามาจากหลายช่องทางโดยเฉพาะจากความสามารถพิเศษ หรืองานอดิเรกที่คุณสนใจแต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เนื่องจากจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาในช่วงปลายเดือน การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นการลงทุนระยะยาว และกระจายความเสี่ยงหลีกเลี่ยงการเก็งกำไร หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ดีมากยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามสุขภาพและของขวัญจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการจัดโปรโมชั่น หรือแคมเปญการตลาดเพื่อดึงดูดลูกค้า การทำการตลาดออนไลน์จะได้ผลตอบรับที่ดีควรเน้นการสร้างคอนเทนต์ ที่น่าสนใจ และการบริการหลังการขายที่ประทับใจนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะช่วยต่อยอดธุรกิจของคุณ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านการงานและความสัมพันธ์โอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจมีการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจการตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิต ในระยะยาวจึงควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ด้านความสัมพันธ์จะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุน และช่วยเหลือในเรื่องสำคัญความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะแน่นแฟ้นขึ้น โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจ คำแนะนำพิเศษ หนึ่ง ควรใช้เวลาในการวางแผนและจัดระบบการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและการลงทุนควรมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ สาม ใส่ใจกับการดูแลสุขภาพ เนื่องจากอาจมีความเครียดสะสม จากการทำงานหนัก สี่ เปิดใจรับโอกาสและความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่จะเข้ามา ห้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเพราะจะเป็นประโยชน์ในอนาคต สรุปภาพรวม เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความสำเร็จสำหรับชาวราศีตุล ทั้งในด้านการงานการเงิน และการค้าขายแม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ด้วยความสามารถและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ข้อควรระวังพิเศษ ถึงแม้ดวงโดยรวมจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ควรระมัดระวังในเรื่องต่อไปนี้ การตัดสินใจเรื่องสำคัญควรพิจารณาให้รอบคอบไม่ควรรีบร้อนจนเกินไป ระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงเทศกาล ควรรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือไม่คุ้นเคย โดยสรุปแล้วเดือนจะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีตุลการรักษาสมดุลในชีวิต และการตัดสินใจอย่างรอบคอบจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จใช้ช่วงเวลานี้ในการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตและอย่าลืมดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจควบคู่ไปกับการไขว่คว้าความสำเร็จ สำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ดวงด้านความรักมีความน่าสนใจเป็นพิเศษ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้คุณและคู่ครองจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นบรรยากาศความรักอบอุ่น และหวาน ซึ่งเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันทั้งเรื่องการใช้ชีวิตคู่การลงทุน หรือการขยายครอบครัวแต่อาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้างในช่วงกลางเดือน เนื่องจากต่างฝ่ายต่างยุ่งกับการงานทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงแนะนำให้พูดคุยกันด้วยเหตุผลและหาทางออกร่วมกันช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะกลับมาราบรื่นอีกครั้งมีโอกาสได้ไปเที่ยวพักผ่อน ด้วยกันหรือได้รับของขวัญพิเศษจากคนรัก สำหรับคนโสด ดวงความรักของคุณในเดือนนี้สดใสมีเกณฑ์ จะได้พบคนถูกใจ ในที่ทำงาน หรือจากการแนะนำของเพื่อนคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านดีมีความรับผิดชอบ และมีอุดมการณ์คล้ายคุณแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจให้ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่อาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจพร้อมกันหลายคนทำให้คุณต้องใช้วิจารณญาณในการเลือก ช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับคนพิเศษมากขึ้น ผ่านกิจกรรมสังคม หรืองานเลี้ยงสังสรรค์คุณอาจพบว่าคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องตรงสเปคที่คุณตั้งไว้ทั้งหมดแต่เขาหรือเธอสามารถเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดได้อย่างลงตัว คำแนะนำเพิ่มเติม สำหรับทั้งคนมีคู่และโสดเดือนนี้ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารอย่าด่วน ตัดสินใจหรือแสดงอารมณ์รุนแรงเมื่อเจอสถานการณ์กดดันให้ใช้สติและความใจเย็นในการรับมือหากมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันควรพูดคุยกันตรงๆด้วยท่าทีที่สุภาพ และให้เกียรติกัน นอกจากนี้ควรหมั่นดูแลสุขภาพและบุคลิกภาพของตัวเอง เพราะจะส่งผลดีต่อความมั่นใจ และความสัมพันธ์ของคุณอย่าลืมแบ่งเวลาให้กับตัวเองบ้างทำในสิ่งที่ชอบพบปะเพื่อนฝูง หรือทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเพื่อให้คุณมีพลังงานบวกพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคนพิเศษของคุณ